ปีที่3แล้วกับ Lazada
ใช่ค่ะก็ยาวนานต่อเนื่องค่ะแล้วก็ปีนี้พิเศษนิดนึงค่ะเพราะว่ามี
อืม
brand ambassador คนใหม่ค่ะเป็นระดับภูมิภาคอีมินโฮค่ะ
อีมินโฮ เออจริงๆเห็นบอกว่าก่อนมันจะมีแผนได้ร่วมงานกันหรือว่าเจอกันอะไรอย่างงี้ไหมคะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะก็คือความจริงจะต้องได้เจอกันค่ะแต่ว่าติดปัญหาเรื่องของโควิดเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าคือตอนถ่ายทำเนี่ยก็มีการไลฟ์ตลอดเวลาผ่านแล้วก็ให้ผู้กำกับประมาณ6ประเทศนะคะ
เออ เออ อืม ค่ะ
กำกับพร้อมกันดูพร้อมกันก็คือเหมือนเขาเซตฉากอะไรทุกอย่างอะให้เหมือนที่เกาหลีทั้งหมดเลยก็คืออีมินโฮถ่ายก่อนแล้วเราก็คือเหมือนเซตฉากเซตอะไรคือตาม
อ๋อเออ เออ
production เกาหลีอะค่ะ
เอออันนี้เห็นเสียดายไหมเพราะว่ามันจริงๆมันน่าจะมีโอกาสได้เจอกันได้กระทบไหล่กันอะไรเงี้ย
ก็เสียดายค่ะแต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
เออ เอออืมอย่างเห็นการถ่ายทำเนี่ยบอกว่าการควบคุมจากฝั่งเกาหลีนี่คือทีมงานเกาหลีล้วนๆเลยเหรอคะลูกที่ดูแล
ใช่ค่ะก็คือความจริงแล้ว6ประเทศเลยค่ะแต่ว่าผู้กำกับหลักก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนเกาหลีเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ประเทศต่างๆที่ร่วมด้วยกัน
อืม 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 ร่วมกันเป็นด้วย
ใช่
เห็นบอกผู้กำกับเดียวกับของลีมินโฮเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผู้กำกับเดียวกันค่ะ
แตกต่างกันไหมคะสำหรับการทำงานกับผู้กำกับไทยกับเกาหลี
การทำงานของ
ความจริงเราก็คือเบลว่าเราแต่งงานแหละแต่ว่าคือเขาก็ค่อนข้างละเอียด
อืม อ่า
ค่ะก็ทั้งในเรื่องของ acting เรื่องของจะทำยังไงให้เฟรมดูเหมือนถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
เออ เออ
mark มีอะไร
เออมีโอกาสได้เฉียดๆได้เห็นไหมคะในแบบว่าในวิดีโอแบบเห็นอีมินโฮ
ค่ะ ก็มี อ๋อ
เห็นไหม
เห็นแต่ที่เป็นวิดีโอที่ถ่ายมาแล้วค่ะ
เออ
แล้วอย่างนี้ในอนาคตมีโอกาสจะได้เจอกันไหมคะ
อืม
ในตัวงาน
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะคะ <laughs> ลุ้นค่ะ
ซึ่งเบลเองก็ลุ้นเหมือนกัน
อยากเจอค่ะ
ยังไม่เคยมีโอกาสร่วมงานกันเลยใช่ไหมคะเบล
ยังไม่เคยค่ะ
เออครั้งแรกกับดาราระดับเอเชียด้วยไหม
ครั้งแรกไหม น่าจะใช่นะคะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจ <laughs> เรางานเยอะ
อืม เอ อ <laughs> ประสบการณ์ใหม่เหมือนกันเหมือนแบบการทำงานรูปแบบการทำงานก็เปลี่ยนไปแล้วยุคนี้
ใช่ค่ะ คือเบลอะเคยไปทำงานกับทีมงานต่างประเทศแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ทำผ่านระบบที่เป็นไลฟ์ค่ะ
อืม เออ
ก็คือคุยทักทายกันผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ
เออ เออ
ก็เป็นมิติใหม่ค่ะเหมือนแบบเป็น new normal อะค่ะเออก็แปลกดีแต่ก็โอเคนะคะแล้วก็งานก็ออกมา
ค่ะ
flow ค่ะ
เอออย่างปีนี้
ทั้งลูกค้าไทยแล้วก็เกาหลีก็ชอบ
เอออย่างปีนี้เองก็เราก็ยังพรีเซนเตอร์แน่นอยู่นะคะเบลล่า
ก็ยังมีค่ะ
เห็นว่าปีนี้มีพรีเซนเตอร์เพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
เออ อืม
<laughs> ยังมีเพิ่มค่ะก็เดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ค่ะ
กี่ตัวเบลล่า
เออแต่งานก็ แน่นไปหมดแล้วนะคะเบลเอาคิวไหนยังไงคะลูก
เออ มีตรงไหนบ้างคะลูก
มี
หาได้
ติดต่อผู้จัดการ
<laughs> ยังไงก็คือจัดการได้อยู่
<laughs> จัดการได้ค่ะ
เออ
<laughs> แต่เดือนนี้คิวเต็มแล้วนะคะ
เออ ไม่ได้แค่เดือนนี้ค่ะเต็มไปถึงสิ้นปีแล้วนะคะพี่พลอยบอก
ค่ะก็ งาน ก็ดีใจค่ะที่ยังมีงานทำค่ะ
เออ เอออัน โควิดด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
อาจจะด้วยค่ะแล้วคือตอนนี้เหมือนด้วยเรื่องของคนเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยอะไรมากขึ้นเรื่องของงบประมาณอะไรที่จะมาถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกลับมา
อืม เออ ค่ะ เอออย่างตัวหนังเองของเราที่เลื่อนมาเนี่ยก็ประมาณ2รอบแล้วอีเลียมซิ่งก็จะกลับมาเข้าโรง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อีเลียมซิงเข้าโรง19พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เออมันเลื่อนมา2รอบตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างคะเบล
ก็ตื่นเต้นนะคะว่าโอ้คือถ้ารีบฉายก็กลัวว่าคนจะไม่ดูอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอารอที่คนพร้อมดีกว่า
อืม เออ เออ
ซึ่งช่วงนี้ก็น่าจะคนน่าจะกลับมาเข้าโรงแล้วค่ะ
เออ
ตอนนี้แน่นอนไม่มีขยับแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
แน่นอนแล้วใช่ไหม
ไม่ขยับแล้วค่ะอาทิตย์หน้าแล้วใช่ไหมเออ
เออ 19
ลุ้นไหมลุ้นไหมเบลล่าลุ้นไหมคะหนังเรื่องนี้
ค่ะ ลุ้นค่ะคือจะบอกว่ามันสนุกมากเลยนะคะใครไม่ได้ดูคือพลาดค่ะ
อืม เออแต่ว่าจริงๆเราก็มันก็กระทบเหมือนกันเนอะเพราะว่าในโรงเองเขาก็จำกัดคนเข้าไปอยู่อะไรเงี้ยเบลเรากลัวกระทบกับยอดแบบเราไหม
ค่ะ เอ่ม เบลเบลยังไงก็ได้อะค่ะเนาะเบลไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแต่ว่าเบลขอยืนยันว่าหนังสนุกมากค่ะ
เออ เออดูภูมิใจมากอันนี้คือเรื่องนี้ยังไงก็ฮาแน่นอน
ค่ะแน่นอนค่ะ
เออเหมาะกับช่วงนี้ที่แบบหลายคนเครียด
ใช่คือเบลว่าไปดูแล้วแบบต้องบันเทิงอะต้องมีความสุขอะค่ะกลับบ้านไป
เออ
เรื่องนี้ไม่ห่วงสวยเลยนะเบลล่าดู
พี่ยอ
teaser แล้วแบบไม่ห่วงสวยเลย
ทั้ง teaser ทั้งโปสเตอร์อะค่ะ
<chuckles>
โปสเตอร์ก็คือ cap มาจากช็อตต่างๆของในหนังค่ะ
เออสุดแค่ไหนคะเรื่องนี้อเบลขายงานนิดนึง
สุดมากเลย มีทั้งบู๊มีทั้งตลก แล้วก็มีแก๊งแบบพี่นาคอมพี่บอลพี่โรเบิร์ตนะคะ
อืม เออ
ก็อยากจะให้มาดูกันเยอะๆ
อืม
แล้วก็มีพี่แพท พี่โอ๊ตปราโมทย์อีก
อืม
ก็คือเหมือนรวมดาวตลกอะค่ะ
เออ เออแค่เห็นหน้าก็ขำแล้ว
ใช่ค่ะแล้วบทดีด้วยค่ะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวด้วย
เออ อืม
ครบรสค่ะ CG สวยด้วยค่ะ
เออ
ใช่พี่ยอ
อ่ะ
อ่ะหนังเรื่องหนัง
กำกับ
อะไรนะคะ
ใช่พี่ยอต้องกำกับ
เออพี่ยอดมาใช่ค่ะพี่ยอดเป็นเจ้าของค่ะเป็นพี่ตุ๋ยกำกับค่ะแต่ว่าพี่ยอดก็คือเหมือนช่วยปรับบทแล้วก็ดู acting อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม อืม
อีกเรื่องก็เตรียมแล้วเหมือนกันเนาะ
บุพเพเห็นบอกว่าบทเพิ่งมาถึงวันนี้สดๆ
มาสักที
เพิ่งมาถึงบ้านสดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะบุพเพสันนิวาส2ค่ะ
ร้อนๆเออ เออก็เป็นเวอร์ชันภาพยนตร์เนาะ
เป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ค่ะจะรีบกลับไปอ่านเลย
ยังไง เออความตื่นเต้นความแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะยังไงบ้างคะมันรับหนังสองเรื่องต่อๆกัน
ก็เออ ก็ดีนะ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็อยากจะรู้ว่าคือเขาจะเขียนบทออกมายังไงหรือว่าจะทำออกมาเป็นยังไงค่ะแต่ว่าเชื่อว่า
<chuckles> เออ
ต้องเต็มที่แล้วก็สนุกแน่นอนค่ะเพราะว่าเรื่องนี้
เออ
GDH ก็คือทุ่มทุนเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวจะมีไป
อืมอืม
cast
เวิร์กช็อป
ตัวละครลับ
อ๋อ
ค่ะเดือนหน้าเริ่มเวิร์กช็อปค่ะ
เออเซอร์ไพรส์ได้แค่ไหนคะ spoil นิดนึง
ก็นักแสดงลับอ่ะ
เออ ไม่หลุดเลยใช่ไหมคะเบลล่า
<laughs> ไม่ค่ะนักแสดงชายค่ะ
<laughs> เอออักษรย่อมีไหมคะ
ค่ะ เอาไม่มีค่ะ
โอเค
บอกไม่ได้อะ
<laughs> เพราะว่ายังไม่เจอค่ะ
เออ กับตัวบทเองก็คือเราก็เล่นตามเวอร์ชันเหมือนภาคหนึ่งไหม
ก็คือจะมีการปรับแหละค่ะแต่ว่ายังอยู่ในเส้นเรื่องที่มีความ comedy มีประวัติศาสตร์
อืม เออ
ค่ะแล้วก็เหมือนบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะดึงมาจากของเดิมค่ะ
ค่ะ เออจะมีกำหนดการเปิดกล้องถ่ายทำยังไงคะเมื่อไหร่
ก็น่าจะปีหน้าค่ะ
เออปีหน้าเลย
ใช่แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเริ่มเวิร์กช็อปแล้วเดือนหน้าค่ะ
ก็แน่นๆกันไปใช่ไหมงาน
เออ
ใช่ค่ะ
เออ ยังรับอีก
ถ่ายละครอยู่ด้วยนะตอนนี้
กี่เรื่องคะตอนนี้เบล
ตอนนี้ถ่ายละครเรื่องเดียวค่ะ
เออ
เรื่องอะไรนะ
อืมให้รักพิพากษา
หนักด้วย
เออ
หนังด้วยค่ะ
อืม โอเคขอบคุณค
ใช่จ้า
ขอบคุณค่ะ
่ะ